สวัสดีครับผมเจอกันในวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ปี 64 นี้นะครับผมเพิ่งผ่านไปวันไหว้ในวันเมื่อวานเองนะ 11 กุมภานะครับ นะครับมาเข้าเรื่องกันนะวันนี้วันเที่ยวนะครับ มี4ดวงดาวเช่นเคยนะครับที่โคจรเข้ามานะครับอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ4ดวงดาวนี้นะครับผม เอา4ตัวดวงดาวนี้เอาไปใช้เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันนะครับดวงดาวดวงแรกคือดาวจันทร์นะครับ ที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวพฤหัสบดีนะครับ มาต่อควบคู่กันมาดาวอังคารเลข3นะครับ ตามต่อขึ้นมาดาวเสาร์นะครับเลข7นะครับจับ2ตัว3ตัวถูกท่านเลยถนัดนะครับ2 3 5 7 2 7 5 3นะครับลองดูนะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้จับคู่ให้เรียบร้อยเลย นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับช่องทางแรกที่จะ add ไลน์เข้ามาเลยครับ add ไลน์ส่วนตัวนะครับ0636297451นะครับ อีกช่องทางหนึ่ง มีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรนะครับ มาพิสูจน์กับอาจารย์ดูได้ว่าหาค่ากับข้าวได้แต่ละวันแต่ละมื้อได้จริงนะครับจริงไหมสี่ดวงดาวนี้เอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับย้ำเอาไปใช้ได้ทั้งวันนะครับ นะครับผมขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม